ได้อยู่ ก็มาดิครับก็มาดิครับผมสู้อ่ะบอกเลยผมสู้ครับผมมาครับ3 บาท เฮ้ยไวสวยนั่นแหละ เฮ้ยมาอีกโอ้ยสวยมาอีกครับมาอีกครับมาอีกครับเฮ้ยสวยโอ้ยนะครับมาดีมากเฮ้ย โอ้ย มาถังเงินโอ้ย100 กว่าบาท เฮ้ยคุณสวยจัดนะฮะ โอ้โหนะครับรายดีจัดๆนะเฮ้ยอย่าบอกว่าไหลเข้า free spin นะครับเนี่ยอย่าบอกนะโอ้โหเข้าฟรีสโอ้โห scatter กี่ตัวครับนั่นน่ะโอ้โหได้มาอีก160นะฮะ scatter 1 2 3 4 5 6 6ตัวครับเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้นะฮะโอ้จากที่เหลือ40กว่าบาทนะฮะกลับมาได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหนะครับ44 free spin 2ตัวคูณนะฮะขึ้นเดียว2นะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม Way of the Qilin นะครับนะโอเคนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผมกิเลนทองนะฮะนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีงบอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเด้อมาทุน100นะฮะผมซื้อ free spin เลยแล้วกันนะฮะซื้อได้นะ ในราคา75 บาทนะครับเกมนี้ต้องซื้อว่ะมาซื้อเลยแล้วกันนะครับผมนะมาดูว่าทุน100 บาทนะครับผมจะปั้นกำไรได้เท่าไหร่นะเพื่อนๆ โอ้ยคันตา สงสัยว่าเงินมันจะกระแทกตาอะไรอย่างงี้นะครับมันก็เลยคันตานั่นๆ โอ้ย ไปฮะ อุ๊ยได้อยู่ได้อยู่หนาวนะครับคูณขึ้นทีละ3ครับเพื่อนๆ มาดูว่าเกมจะไหลหรือเปล่านะฮะนั่นนอน นิ่ง นิ่งเลย นิ่งเลย นั่นแหละ ได้มา 0.90 สตางค์ อุ้ยมาครับบวก free spin เพิ่มมาอีกหนึ่งฮะ เฮ้ยได้อยู่ได้กบนั่นแหละครับ13 บาทไป มาอีกไหมโอเคได้อยู่นะครับ1 บาท นะครับบวก free spin เพิ่มครับตอนนี้คูณ13แล้วเพื่อนๆ นะครับว่าคูณมันขึ้นทีละ3อะไรเงี้ย เฮ้ยอย่าบอกว่าได้14 บาทนะเว้ยได้16 บาทนะเว้ย โอ้โหนะครับรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห นะครับ ก็จบไปที่16 บาท โอ้โหนะครับเหลืออยู่41 บาทนะครับจะรอดปะเนี่ย มาเบ็ด3 บาทแล้วกันนะ เบ็ด3 บาทแล้วกัน โอ้โหเอ้ยได้อยู่ ก็มาดิครับก็มาดิครับผมสู้อ่ะบอกเลย ผมสู้อ่ะครับผมมาครับ3 บาท เฮ้ยไวสวยนั่นแหละ เฮ้ยมาอีกโอ้ยสวย มาอีกครับมาอีกครับมาอีกครับอุ้ยสวย โอ้โหนะครับมาดีมาก เฮ้ย โอ้โหอุ้ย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  มาถังเงินโอ้โห100 กว่าบาท อุ้ยคุณสวยจัดนะฮะ โอ้โหนะครับรายดีจัดๆนะเฮ้ยอย่าบอกว่าไหลเข้า free spin นะครับเนี่ยอย่าบอกนะโอ้โหเข้าฟรีสโอ้โห scatter กี่ตัวครับนั่นน่ะ โอ้โหได้มาอีก160นะฮะ scatter 1 2 3 4 5 6 6ตัวครับเพื่อนๆ โอ้โหตอนนี้นะฮะโอ้จากที่เหลือ40กว่าบาทนะฮะ กลับมาได้ยังไงครับเนี่ยโอ้โหนะครับ14 free spin 2ตัวคูณนะฮะคืนดีละ2ฮะ มา ดีไม่ดีเดี๋ยวถ้าได้กำไรผมเลิกเลยนะ เอาจริงนะครับถ้าได้กำไรรอบนี้ผมเลิกเลยก็ได้นะครับ bet 3 บาทเนี่ยอ่ะ นะครับมา มาครับผม มาครับผมโอเคตกเครเข้าไป6 บาทไป ก็ต่อ โอ้โห ได้ปะเนี่ย โอ้โหได้อยู่นั่นเลยครับ130 บาท เฮ้ยเต็มแผงโอ้โห865โอ้โหนะครับผมสวยจัดๆครับ995 บาทครับผม เอาดีเอาดีเอาดีนะฮะ บอกไว้เลยนะครับถ้ารอบนี้ได้กำไรผมเลิกเลยนะ ทุน100 บาทนะกำไร500 200 300ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะตอนนี้กำไร1,000แล้วอ่ะทุกคน กำไรมา1,096 บาทนะครับตอนนี้ นะได้เท่านี้ก็คุ้มแล้วนะฮะใครจะเล่นต่อเว้ย นะครับไม่โลภดีสุดครับนะถ้าโลภเดี๋ยวเราเสียนะเพื่อนนะ โอเคยังบวก free spin เพิ่มมาอีกว่ะ โอ้โหมาดีมากเลยนะครับวันนี้ ไปต่อเรื่อยๆครับไปต่อเรื่อยๆครับ ผักกาด ผักกาดขาวผักกาดเขียวนะฮะ ไม่ขาวเลยนะฮะ กระหล่ำปะ ไม่ใช่ผักกาดกระหล่ำผักกาดผักกาดถูกแล้ว มาครับจะอะไรผักกุ้งผักกาดแล้วเนี่ย มาครับผม17ตัวคูณแล้วเฮ้ยสวย มาอีกครับ25มาอีกไหมโอ้ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ ยังไหลไหมไม่ไหลแล้วนะครับไม่ไหลแล้วครับ72 บาทไปนะฮะโอ้โห เบ็ด3 บาทแล้วแน่นอน ถ้าแบบว่าเบ็ดสูงกว่านี้น่าจะได้เยอะว่ะ แต่ว่าโอ้ได้เท่านี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะ กำไร1,000ก็ถือว่าคุ้มแล้วตอนเนี้ย โอเคนะครับผมก็จบกันไปนะฮะที่ 19 free spin นะครับอยู่ที่ 1,176 78 บาทนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ทุน 100 บาทก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วเด้อนะครับหากใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับนะก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.